ครูครับขออนุญาตเข้าห้องครับ
นั่งที่ได้
ครูครับ บอลมาสายทุกวันเลยทำไมครูไม่ลงโทษ
จริงๆด้วยครับ จริงๆด้วยค่ะ จริงๆด้วยค่ะ จริงๆด้วยค่ะ
เรื่องเดิมอยู่แล้วใช่ไหม บอกแล้วก็ไม่ฟัง ฉันจะช่วยเธอเอง
เอาตัวเองให้รอดกันเถอะ กูอยากรู้จริงทำไมมาสายจัง
พ่อจะไปทำงานต่างจังหวัด
ฮัลโหล เฮ้ยพัด เบื่อว่ะ อยู่บ้านคนเดียวไปเล่นเกมกันดีกว่า
บ๊ายบาย
ไปไหนมา
พ่อ
ดึกดื่นป่านนี้เพิ่งจะกลับ
พ่อเคยสนใจหนิงด้วยเหรอ
พูดแค่นี้ทำไมเดินหนีลงมาคุยดีๆนะหนิงหนิง
เธอจะมาอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ เพราะเธอโกรธพ่อใช่ไหม เธอยังดีที่มีพ่อคอยดุคอยว่า แต่เราไม่มีพ่อมาเตือนเลย
ความกตัญญูกตเวทีก็คือ การรู้พระคุณและการรู้จักตอบแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณ นะผู้ที่สงเคราะห์นักเรียนในเรื่องต่างๆ ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ การที่นักเรียนจะตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณก็คือทำให้ผู้มีพระคุณ สบายใจก็คือการรู้จักหน้าที่ของตัวเองนะควบคุมตัวเองไม่ให้หวั่นไหวไปกับสิ่งแวดล้อม ที่จะก่อให้เกิดผลเสียกับตัวเอง ให้นักเรียนนึกไว้เสมอว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี